สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงจุดเด่นและขอบเขตการใช้งานของไพ่คิปเปอร์กันนะครับสำหรับไพ่คิปเปอร์ก็เป็นไพ่ที่มีความโดดเด่นในการบอกเล่าเรื่องราวหรือฉากเหตุการณ์หนึ่งๆที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งและสถานที่หนึ่งได้อย่างกระชับและชัดเจนนะครับเขาเป็นไพ่ที่ถนัดในการบอกเล่าเกี่ยวกับสถานการณ์และการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้คนในแต่ละฉากเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนและเรียบง่ายนะครับเป็นไพ่ที่ไม่เว่นเวอร์นะสามารถบอกเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนและตรงไปตรงมาว่าใครกำลังทำอะไรหรือมีความรู้สึกหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับใครที่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งด้วยเหตุการณ์พวกนี้มันประกอบขึ้นมาจากองค์ประกอบของไพ่คิปเปอร์นะครับซึ่งอาจจะแบ่งออกมาได้เป็น3กลุ่มใหญ่ๆที่ใช้ประกอบกันเป็นเรื่องราวที่กระชับแบบนี้ก็คือกลุ่มไพ่ผู้คนนะครับกลุ่มไพ่ผู้คนก็มีทั้งไพ่ผู้ชายไพ่ผู้หญิงไพ่เด็กไพ่ผู้สูงวัยเลยนะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไพ่กลุ่มสถานการณ์หรือสถานที่ที่มักจะบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและมันกำลังเกิดขึ้นที่ไหนแล้วกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มไพ่สภาพการกลุ่มนี้เนี่ยจะบอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตรงนั้นมันเป็นเรื่องดีหรือร้ายอย่างไร เขากำลังประสบพบเจอกับปัญหาหรือว่าโชคดีเขาเป็นคนแบบไหนจนหรือรวยดีหรือร้ายเขาก็จะบอกชัดเจนไปเลยด้วยไพ่กลุ่มนี้ด้วยโครงสร้างที่เรียบง่าย3กลุ่มนี้นะครับเขาก็เลยประกอบถักทอกันออกมาเป็นฉากที่เรียบง่ายในไพ่คิปเปอร์ซึ่งเหมาะกับการที่เราจะใช้ในการเจาะสถานการณ์ว่าสถานการณ์หรือเรื่องราวที่เราต้องการทราบหรือลูกดวงของเราต้องการทราบเนี่ย ที่เขากำลังถามถึงเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรในช่วงระยะเวลาหนึ่งๆนะครับซึ่งตัวไพ่คิปเปอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นในการสืบค้นและนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆช่วงเวลาหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาในอดีตเมื่อไม่นานหรือกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงอนาคตใกล้ๆอาจจะสัปดาห์หรือหลักเดือนก็ได้นะครับแต่ส่วนมากไพ่คิปเปอร์เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องราวไม่ควรจะเกิน6เดือนเพราะว่าถ้ามันไกลจากนั้นแล้วเหตุการณ์มันจะเริ่มไม่ค่อยชัดเจนด้วยโชคชะตาของคนเราที่มันเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมตลอดเวลานะครับซึ่งตรงนี้อาจจะชดเชยได้ด้วยการกลับไปใช้ไพ่เลอนมองนะครับซึ่งเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของไพ่คิปเปอร์ที่พัฒนาในฝรั่งเศสตรงนั้นจะบอกเหตุการณ์โดยสรุปหรือภาพเรื่องราวได้กว้างกว่าชัดเจนกว่าและระยะเวลาที่ยาวนานกว่านะครับ